สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากพลตำรวจโทจารักษ์แสงทวีป อดีตนายตำรวจราชสำนักประจำ เรื่องความเป็นเลิศในการทรงปืน
ผม พลตำรวจโทจารักษ์แสงทวีปนะครับเป็น นายตำรวจเกษียณนะฮะ ผมมีความภาคภูมิใจในชีวิตที่เมื่อสมัยที่ผมเป็น ร้อยตำรวจเอก ทำหน้าที่ เป็นครูฝึกการยิงปืนพกระบบ PPC นะครับเป็นระบบที่นำมาจากสหรัฐอเมริกาฝึกให้กับตำรวจทั่วๆไปนะฮะทุกๆคนก็ปรากฏว่าฝึกมาแล้วก็เป็นที่นิยมของตำรวจ และก็เป็นที่เลื่องลือว่า มีความสำคัญ จนกระทั่ง กรมราชองครักษ์ ได้เห็นชอบ ที่จะ นำ ราชองครักษ์มาฝึกด้วย จึงได้ขอจัดทีม มาฝึกแล้วก็ได้ ขอพระบรมราชานุญาตรัชกาลที่9ให้ รัชกาลที่10ในขณะนั้นเป็นพระบรมวงศาธิราชได้มาฝึกด้วยซึ่งเราก็จัด ให้มีการฝึกพิเศษเฉพาะกลุ่มนะราชองครักษ์และพระองค์ท่าน เราทำการฝึกมีหลักสูตรเพียงแค่10วันนะครับเพราะนั้น เราก็ต้องมาทุกวันวันละ3ชั่วโมงนะครับปรากฏว่าท่านมาทุกวันไม่เคยสายนะครับ9โมงก็เป๊ะ9โมงเรียนกัน3ชั่วโมง3ชั่วโมง10วันนะฮะ ท่านมีความอุตสาหะมากนะครับเพราะเรารู้สึกว่าท่านสนุกด้วยนะฮะรู้สึกมีเป็นความชอบด้วย เมื่อเรียนจบแล้วนะครับเราก็จะพานักเรียนเนี่ยไปยิงที่เมืองชลเพราะว่าหลักสูตรเนี้ยสนามยิงปืนต้องยาวถึง60หลาในกรุงเทพไม่มีครับ มีแต่ชุดเมืองชลอย่างเดียว ก็ต้องพาท่านไปยิงท่านไปยิงในวันนั้นก็ยิงผมจำได้ว่ายิงไป3ครั้งท่านก็ได้ 98% ซึ่งปกตินี่ตำรวจเนี่ยครับได้ 60% เนี่ยเขาถือว่าผ่านแล้วเป็น standard ของทั้งกรมตำรวจที่ต้องการขนาดนั้นซึ่งตำรวจจริงๆก็ไม่ค่อยได้กันสักเท่าไหร่นะครับนะฮะแต่ท่านทำได้ถึง 90% เพราะว่าท่านมีความสนุกในการยิงแล้วก็มีความอุตสาหะเพราะนั้นผมก็รับรองเลยครับว่าท่านมีฝีมือในการยิงปืนคนหนึ่งนะครับ